สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับอยู่กับช่อง สองพัน Year Otaku นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสปอยอนิเมะเรื่อง Fairy Tail ศึกจอมเวทอภินิหาร The Movie ศึกอภินิหารคนทรงวิหกเพลิง ก่อนที่กำลังจะเข้าเนื้อหาการสปอยเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เนื้อเรื่องนะครับเปิดมาด้วยพิธีบวงสรวงหินวิหกเพลิงนะครับในหมู่บ้านท่ามกลางผู้คนมากมาย และในขณะนั้นเองเนี่ยก็มีพวกทหารมาโจมตีหมู่บ้าน เพื่อที่จะเอาหินวิหกเพลิง คนในหมู่บ้านเนี่ยวิ่งหนีตายกันอย่างระเนระนาด และผู้ใหญ่บ้านก็นำหญิงสาวว้าไปที่ภูเขา และนำเอาหินวิหกเพลิงอีกครึ่งเนี่ยไปให้กับหญิงสาวคนนั้น เพื่อให้หญิงสาวคนนั้นหนีไป และส่วนหินอีกครึ่งนั้นก็ตกไปอยู่กับพวกทหาร และหญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็ได้หนีไป หญิงสาวคนนั้นก็คือเอแคนั่นเอง ฉากตัดมาที่ท่าเรือใหญ่นะครับ เหล่าจอมเวทแฟรี่เทลเนี่ยก็ได้รับภารกิจใหญ่ให้จับกีดจอมโจรสลัดที่อาศัยอยู่ท่าเรือแห่งนี้ แล้วก็พวกแฟรี่เทลเนี่ยก็ถูกลุมล้อมด้วยพวกโจรสลัดมากมาย จากนั้นก็เริ่มฉากต่อสู้ ตัดมาที่เวนดี้นะครับ สาวน้อยผู้น่ารัก ผู้ที่ใช้เวทปราบมังกร Dragon Slayer แห่งท้องฟ้า ใช้มังกรฟ้าคำรามนะครับทำให้พวกโจรสลัดเนี่ยหมอบกันไปเลย ตัดภาพมาที่นัตสึเนี่ยนัตสึก็ใช้เวทปราบมังกรเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเวท Dragon Slayer แห่งไฟนะครับนัตสึเนี่ยได้ใช้มังกรไฟคำรามนะครับซัดพวกโจรเนี่ยกระจายกันไปหมดเลย ตัดมาที่เอลซ่าเนี่ยเอลซ่าเป็นจอมเวทระดับ S นะครับแล้วก็เป็นผู้หญิงที่แกร่งที่สุดในแฟรี่เทล เธอเนี่ยเป็นผู้ใช้เวทเปลี่ยนศาสตราวุธนะครับ จากนั้นเธอก็เปลี่ยนเป็นเกราะกงล้อสวรรค์เนี่ยทำให้พวกโจรเนี่ยม่งเท่งกันไปหมดเลยครับ ตัดภาพมาที่เกรฟูบัตเตอร์นะครับ เกรเป็นจอมเวทผู้ใช้เวทน้ำแข็งนะครับ จากนั้นเกรก็ใช้ Ice Floor นะครับทำให้พวกโจรเนี่ยไหลลื่นไปกันหมดเลย ตัดภาพมาที่ลูซี่นะครับ ลูซี่เป็นผู้อัญเชิญเทพแห่งดวงดาว จากนั้นเนี่ยลูซี่ได้อัญเชิญทอรัสแห่งกลุ่มดาวฮัวเนี่ยมาโจมตีพวกศัตรูนะครับ ตัวที่สองเนี่ยลูซี่ได้อัญเชิญโลกิแห่งกลุ่มดาวสิงโตนะครับมาโจมตีศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยหายราบไปหน้ากองเลยครับ จากนั้นเนี่ยลูซี่ก็ได้วิ่งตามหัวหน้าโจรสลัดกีดไปนะครับ จนทำให้โจรสลัดกีดเนี่ยหนีไปได้ และผู้ว่าจ้างนะครับได้ต่อว่าแฟรี่เทลนะครับ ซึ่งแฟรี่เทลเนี่ยทำภารกิจครั้งนี้นะครับไม่สำเร็จนะครับก็คือล้มเหลวนั่นเอง จากนั้นเนี่ยพวกเขาได้เดินทางกลับมาที่กิลด์กันที่เมืองแมกโนเลีย ลูซี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวฉันค่อยตามไปที่กิลด์ภาพก็ตัดมาที่กิลด์แฟรี่เทลนะครับ ภายในกิลด์แฟรี่เทลเนี่ยก็ยังคึกคักเฮฮาอยู่เหมือนเดิมนะครับ และมาคาโอเนี่ยก็ได้ถามนัตสึว่าภารกิจสำเร็จเปล่านัตสึก็เลยตอบไปว่าพลาดนะพลาด ตัดภาพมาที่จูเบียเนี่ยจูเบียก็พูดว่า Hi ยินดีต้อนรับนะคะท่านเกล แล้วก็ดูท่าทางเนี่ยศัตรูหัวใจของฉันเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในกิลด์ด้วยตอนนี้ ก็คือลูซี่นั่นแหละครับ ตัดภาพมาที่ลูซี่ ลูซี่นั้นได้เดินกลับบ้านนะครับ แล้วก็ได้เดินผ่านหญิงสาวคนหนึ่งกับนกตัวหนึ่ง เธอนั้นได้สลบไป ลูซี่นั้นก็ได้ช่วยชีวิตเอาไว้ ตัดภาพมาที่ครีมเนี่ยครีมได้จ้างกิลคิวบังเคิลนะครับให้ไปเอาหินอีกครึ่งนะครับจากเอแคร์จากนั้นก็ตัดมาที่กิลแฟรี่เทลพวกนัตสึได้ถามว่าใครนะลูซี่ลูซี่ก็เลยตอบไปว่าไม่รู้สิจากนั้นลูซี่ก็เดินเข้าไปถามชื่อแต่เอแคร์นั้นนะครับก็ทำเมินเพราะเอแคร์ไม่ชอบจอมเวทเอามากๆแต่นกตัวนั้นบอกว่าเออฉันชื่อโมมอนนะส่วนเด็กคนนี้ชื่อเอแคร์ฉันน่ะเก็บมาเลี้ยงเองแหละ จากนั้นเอแคร์ก็ได้พูดว่าขอบคุณนะที่ช่วยโมมอนพวกเราไปกันเถอะทันใดนั้นเองชาวก็เห็นอนาคตชาวก็เลยพูดว่าเดี๋ยวก่อนป่าที่เธอกำลังจะไปอ่ะมันอันตรายนะ มันยังกับมีเรื่องน่าเศร้า แต่เอแคร์เนี่ยเธอก็ไม่ได้สนใจเธอก็ได้เดินออกไปกับโมมอนจากนั้นพวกลูซี่ก็ตามไปแล้วก็ถามว่าแล้วนั่นเธอจะไปไหนกันหรอ เอแคร์ก็ได้ตอบว่าฉันจะไปป่าบราวนี่แฮปปี้ก็พูดขึ้นมาว่าอ้าวป่านั้นน่ะมันมีสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลยนะมันอันตรายมากนะ และลูซี่เนี่ยก็เลยพูดไปว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราจะปกป้องเธอเองเพราะพวกเราอ่ะเป็นจอมเวทไงล่ะ แล้วก็ภาพตัดมาที่ฉากรถไฟนะครับนัตสึเนี่ยก็เมาพาหนะเหมือนเดิมจากนั้นเนี่ยลูซี่ก็เลยถามไปว่านี่เอแคร์เธอเป็นคนที่ไหนหรอ จากนั้นเอแคร์ก็เลยพูดว่าฉันจำไม่ได้หรอกท่าทางแล้วความทรงจำของฉันน่ะจะหายไปส่วนหนึ่งแต่ฉันน่ะก็ยังจำได้ส่วนหนึ่งนะว่าฉันน่ะไม่ชอบจอมเวทที่สอดรู้สอดเห็น จากนั้นเนี่ยลูซี่ก็หน้าหอยไปเลยครับ และแล้วเนี่ยพวกนักสืบก็แวะพักที่เมืองหลวงนะครับและก่อนจะเข้าโรงแรมเนี่ยต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปเที่ยวกันนัตสึมากินข้าวกับแฮปปี้ลูซี่กับเอแคร์ก็เดินหาอะไรไปทั่วเรื่อยเปื่อยทางเกรก็เดินเล่นเหมือนกันเดินไปกินลูกชิ้นไปส่วนเวนดี้กับชาวเนี่ยก็ไปเล่นของเล่นก็คือการยิงตุ๊กตาตัดภาพมาที่เอลซ่าเอลซ่าก็ไปร้านชุดเกราะเพื่อหาชุดเกราะใหม่ๆเนี่ยมาต่อสู้แต่เอลซ่าเนี่ยดูไปดูมาก็ยังตัดสินใจไม่ได้และต่อไปเนี่ยมาที่แฮปปี้กับนัตสึคือกินซะเยอะเลยครับจนบิลค่าอาหารออกมาเนี่ยทำให้แฮปปี้กับนัตสึเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเยอะเหลือเกินตัดภาพมาที่เอลซ่าเนี่ยรู้สึกว่าหน้าเอลซ่าเนี่ยมีความสุขเป็นอย่างมากเพราะเธอได้ชุดเกราะที่เธอต้องการแล้วก็คือชุดแต่งงานนั่นเองนัตสึกับแฮปปี้เนี่ยต้องไปทำงานให้เขาเพราะไม่มีตังค์จ่ายค่าอาหารจากนั้นเนี่ยตัดภาพมาที่ลูซี่ตอนนี้ลูซี่กำลังอาบน้ำอยู่และทุกคนเนี่ยก็แยกย้ายเข้าห้องกันหมดแล้วเมื่อลูซี่อาบน้ำเสร็จเนี่ยลูซี่ก็ถามว่าเอแคร์ไม่อาบน้ำหรอแต่เอแคร์เนี่ยก็ทำเมินเฉยใส่ลูซี่ทันใดนั้นเองศัตรูเนี่ยก็เข้ามาหาพวกเธอทั้งสองคนในห้องทำให้พวกเธอเนี่ยตกใจเป็นอย่างมาก ลูซี่ก็ถามว่าใครน่ะ ศัตรูก็บอกว่าไม่ใช่แก คนที่ฉันกำลังเล็งอยู่ก็คือเด็กสาวคนนั้นที่อยู่ข้างหลังเธอจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็กระโดดหน้าต่างลงมาแล้วก็วิ่งหนีสุดชีวิตลูซี่ก็เลยพูดไปว่านัตสึช่วยด้วยจากนั้นเนี่ยทั้งนัตสึและก็เกรมาช่วยทั้งสองคนเอาไว้ทันนัตสึก็เลยพูดไปว่าแกเป็นใครอ่ะเกรกับนัตสึเนี่ยก็วิ่งตามไปทำให้ศัตรูเนี่ยหนีไปได้จากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ไปหาเอแคร์กับลูซี่แล้วก็ลูซี่เนี่ยผ้าเช็ดตัวเนี่ยดันหลุดซะงั้น ทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างก็อึ้งไปกันหมดเลยนัตสึก็เลยพูดกับเกรว่านิสัยชอบถอดของแกเนี่ยติดต่อหรือเปล่า แล้วก็เกรเนี่ยก็พูดว่าขอบใจนะ นิสัยชอบถอดของฉัน จากนั้นเนี่ยทุกคนก็มาประชุมกัน เอแคก็เลยพูดว่าที่ถูกตามล่าก็เพราะว่าหินก้อนนี้สินะ นัตสึก็เลยพูดว่าถ้าไปเจอคนที่ชื่อคารัสอะไรนั่นน่ะ ก็คงหาเบาะแสได้สินะ พอเช้าขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็เริ่มออกเดินทาง ระหว่างทางนั้นก็เจอสัตว์ประหลาดมากมาย นี่แน่ เอาไฟไปกินซะ แกเอาน้ำแข็งไปกินเลย อย่ามาทางนี้นะคะ ฉันจะตัดขนให้เกลี้ยงเลย จากนั้นเนี่ยเอเคก็เลยพูดว่าเธอไม่ทำอะไรบ้างเลยเหรอ ลูซี่ก็เลยพูดว่า เออแบบว่า จากนั้นเนี่ยสัตว์ประหลาดก็มาโผล่ที่หน้าทุกคน ลูซี่ก็เลยพูดว่าจงเปิดออกประตูเทพแห่งดวงดาว กลุ่มดาวคนถือคนโทน้ำอควาเรียส เอาไปกินซะ จากนั้นเนี่ยอควาเรียสก็เลยพูดว่าอย่าใช้น้ำโสโครกเรียกฉันมาสิยะนัตสึก็เลยพูดว่าลูซี่โอเคไหมจากนั้นเนี่ยลูซี่ก็เลยพูดว่าฉันกำลังแย่ตอนนี้ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็มาถึงเป้าหมายก็คือบ้านของคาราส ส่วนคาราสในตอนนี้ก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้ว คาราสนะครับเป็นพ่อของเอแคร์จากนั้นเนี่ยทุกคนก็เจอลูกแก้วเวทมนต์ในบ้าน ที่พ่อของเอแคร์เนี่ยได้บันทึกไว้ก่อนที่เขาจะตาย คาราสเนี่ยก็เลยพูดว่าตอนนี้ข้าเป็นโรคร้าย คงอาจจะไม่มีชีวิตอยู่จนถึงที่เจ้าได้ครอบครองหินวิหกเพลิง ขอโทษด้วยนะเอแคร์ข้านั้นก็ขอภาวนาจากใจ อย่างน้อยก็ขอให้เจ้าเจอมิตรสหายที่ดี เอแคร์ลูกสาวที่รักของพ่อ เมื่อตกกลางคืนเนี่ยทุกคนก็แอบมองเอแคร์ที่กำลังเศร้าอยู่ ลูซี่เนี่ยเมื่อเห็นอย่างนั้นเธอก็เข้าไปหาเอแคร์ลูซี่เนี่ยก็เลยพูดว่าฉันเองก็เสียพ่อไปเมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็ไม่ได้อยู่ข้างๆท่านด้วย เอแคร์เนี่ยก็เลยร้องไห้ออกมา ลูซี่เนี่ยก็เข้าไปกอดเอแคร์แล้วก็พูดว่าขอให้เจ้าได้เจอมิตรสหายที่ดีด้วยนะ เป็นคำสั่งเสียที่วิเศษมากเลย ฉันอยากจะเป็นมิตรสหายกับเธอนะ จากนั้นเนี่ยเอแคร์ก็ร้องไห้ใหญ่เลย ทั้งสองคนก็ได้เข้าใจกัน จากนั้นเนี่ยทุกคนก็มาหารือแล้วก็ประชุมกัน เอแคร์เนี่ยก็เลยพูดว่าฉันอยากจะจ้างพวกแฟรี่เทลเนี่ยอย่างเป็นทางการ เอลซ่าเนี่ยก็เลยพูดว่าเราตกลงที่จะรับงานนี้ จากนั้นเนี่ยทุกคนก็กลับมาที่กิลด์แฮปปี้พูดว่าฮันเราลองมาทำลายกันดูไหมล่ะ นัตสึก็เลยพูดว่าพูดได้เจ๋งนี่แฮปปี้ไหนลองเอามาสิ มังกรสยายปีก หินอะไรแข็งเป็นบ้าเลยเนี่ย เอลซ่าก็เลยพูดว่าถ้ามันทำลายได้ง่ายขนาดนั้นน่ะคารัสก็ไม่ต้องลำบากหรอก ว่าแต่ว่าหินวิหกเพลิงกี่ก้อนเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ เอแคร์เนี่ยก็เลยพูดว่าคิดว่าหินก้อนนั้นจะโดนชิงไปแล้ว จากการรุกรานในวันนั้นของเวโรนิก้าแฮปปี้เนี่ยก็เลยพูดว่าฉันรู้จักนะเวโรนิก้ามันเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ทางตอนเหนือของฟิโอเร่นี่ จากนั้นเนี่ยเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มีปืนใหญ่เนี่ยมาถล่มกิลด์แฟรี่เทล จนทำให้กิลเนี่ยเละเป็นขี้เลยครับนัตสึเนี่ยก็เลยพูดว่าพวกแกเป็นใครเนี่ย พวกเราเนี่ยคือคาบังเคิลทับทิมสีชาติที่เปล่งประกายบนหน้าผากสัตว์ร้ายแห่งรัตติกาล นามของฉันเนี่ยคือดิสจากนั้นเนี่ยดิสก็ใช้หินเนี่ยโจมตีนัตสึไปอย่างจังทำให้นัตสึเนี่ยกระเด็นลอยหายไปเลยเกรเนี่ยก็เลยพูดว่าไอเวนนี่ ไฮไอรูปหล่อมาเป็นเพื่อนเล่นกับกัปตันแคนนอนคนนี้หน่อยได้ไหมจูเบียเนี่ยก็เลยพูดว่าไอสัตว์ชั้นต่ำเนี่ยบังอาจเชื้อเชิญท่านเกรเหรอเนี่ยอย่ามาทำสายตาเจ้าชู้กับท่านเกรนะยะนี่แน่วอเตอร์ล็อกจากนั้นเนี่ยแคนนอนก็ยิงมาเหมือนกันจูเบียคือน้ำของแบบนั้นนะไม่ได้ผลหรอกยะ อะไรเนี่ย กระสุนเวทจากนั้นเนี่ยเกรก็สร้างเกราะน้ำแข็งเนี่ยป้องกันไว้แต่เกราะน้ำแข็งเนี่ยก็โดนทำลายไปอย่างง่ายดายทางเอลแมนกับมิล่าเนี่ยก็เทคโอเวอร์กลายเป็นปีศาจเพื่อจะต่อสู้เหมือนกันเป็นเทคโอเวอร์ที่อุบาทว์ซะจริงผู้หญิงคนนี้สามารถปลดเทคโอเวอร์ได้ทั้งสองคนเนี่ยก็พูดว่าอะไรนะจากนั้นเนี่ยเอลซ่าก็เข้ามาแล้วก็พูดว่าพอแค่นั้นแหละเปลี่ยนศาสตราเกราะปีกดำแต่เกราะของเอลซ่าเนี่ยก็สามารถถูกปลดศาสตราได้อย่างง่ายดายอะไรนะเปลี่ยนศาสตราเหรอ จากนั้นเนี่ยเอลซ่าก็ถูกซัดไปติดกำแพงแล้วก็เอแคร์เนี่ยก็ถูกลักพาตัวไปพวกเราเนี่ยขอตัวไปก่อนนะ หลังจากนั้นเนี่ยสภาพของกิลนั้นก็ดูไม่ได้เพราะพังยับเยินไปหมดเอแคร์ถูกลักพาตัวไปแต่ฉันทำอะไรไม่ได้เลยนัตสึเนี่ยก็เลยพูดว่าแย่งตัวผู้ว่าจ้างจากแฟรี่เทลไปเนี่ยหยามกันไปแล้วและตอนนี้ทุกคนสภาพก็ดูกันไม่ได้กันหมดเลยทั้งจูเบียเกรเอลซ่าเอลแมนหรือว่าทุกคนก็ตามจากนั้นเนี่ยก็ตัดมาที่ห้องประชุมใต้ดินเพื่อที่ประชุมวางแผนกันที่จะไปช่วยเอแคร์ลิลลี่กับกาซิลเนี่ยก็เลยพูดว่าพวกฉันเนี่ยไปสืบเรื่องประเทศของเวโรนิก้ามาหมดแล้วลิลลี่ก็เลยพูดว่าผู้ที่โจมตีกิลก็คือคาบังเคิลเป็นลูกน้องของกษัตริย์เวโรนิก้าที่ชื่อว่าครีมไงล่ะพวกนั้นน่ะรับจ้างเพื่อลักพาตัวเอแคร์ด้วยค่าตัวที่สูงลิบลิ่วให้ล่ะกาซิลเนี่ยก็เลยพูดว่ากษัตริย์ของเวโรนิก้าเนี่ยตั้งใจจะรวมหินทั้งสองก้อนเข้าด้วยกันเพื่อที่จะได้มีชีวิตอมตะมาสเตอร์มาคารอฟก็เลยพูดว่าวิหกเพลิงที่หมู่บ้านชาวอัคคีเนี่ยที่จะผนึกมันน่ะต้องใช้ชีวิตนับไม่ถ้วนที่จะผนึกมันมันเหมือนเป็นการคืนชีพมารร้ายตัวหนึ่งเลยล่ะจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ไปช่วยเอแคร์กันตัดภาพมาที่ประเทศเวโรนิก้าพวกนัตสึเนี่ยก็นั่งประชุมวางแผนกันเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเอแคร์แฟรี่เทลมาแล้วไอ้พวกเวรนี่แน่อย่ามาเผยอปากพูดเชียวมังกรเพลิงคำราม เอลซ่าเนี่ยก็เลยพูดว่าหลังจากที่เราฝ่าเข้าไปให้บุกไปช่วยเอแคร์อย่างสุดกำลังนะ ตัดภาพมาที่นัตสึแฮปปี้โมมอนที่กำลังบินอยู่ดิสนั้นเข้ามาขัดขวางทำให้นัตสึเนี่ยตกลงมาจากฟ้าตัดฉากมาที่เอลซ่าเอลซ่าก็กำลังไปช่วยเอแคร์อยู่เหมือนกันแต่ดันไปเจอศัตรูเข้าเอลซ่าก็เลยพูดว่าแกเองเหรอเปลี่ยนศาสตราเกาะอัคคานี จากนั้นทั้งสองคนก็เข้าปะทะกัน มาที่พวกลูซี่ พวกลูซี่ก็กำลังวิ่งไปช่วยเอแคร์อยู่เหมือนกัน แต่ดันมีทหารเนี่ยมาขวางหน้าซะก่อน ลิลลี่ก็เลยพูดว่าเวนดี้กับฉันจะถ่วงเวลาไว้ไง ลูซี่เธอไปช่วยเอแคร์ก่อน มาที่เอแคร์ตอนนี้ก็กำลังโดนจับตัวอยู่ และฉากตัดมาที่กาซิล กาซิลนั้นก็ได้เจอศัตรูเหมือนกัน มาที่เกรกับจูเบียก็เจอศัตรูเหมือนกันก็คือกัปตันแคนนอน จากนั้นเนี่ยแคนนอนก็ยิงกระสุนเวทไปที่เกรกับจูเบีย เกรก็สามารถป้องกันไว้ได้ แล้วก็จูเบียใช้ Water Slicer เพื่อโจมตี มาที่ลูซี่ตอนนี้ก็กำลังวิ่งไปช่วยเอแคร์อยู่เหมือนกัน ดันไปเจอกับพวกทหารเข้า แล้วก็อัญเชิญวอโก้แห่งกลุ่มดาวหญิงสาวออกมาต่อสู้ มาแล้วค่ะองค์หญิงจะส่งฉันไปถล่มงานเทศกาลแล้วก็ลงโทษดิฉันสินะคะ ลูซี่ก็เลยพูดว่าจะยังไงก็ได้ แต่ช่วยจัดการพวกนั้นให้หน่อย ค่ะ องค์หญิง จากนั้นเนี่ยวอโก้ก็ขุดหลุมทำให้พวกทหารเนี่ยตกกันไปหมดเลย มาที่นัตสึแฮปปี้โมมอนเนี่ยตอนนี้กำลังถูกยำเละอยู่เลย แล้วก็ตัดภาพมาที่เอลซ่าที่กำลังต่อสู้อยู่ แต่ศัตรูนั้นก็สามารถปลดศาสตราได้หมด นี่แน่ เปลี่ยนศาสตรา แต่ศัตรูนั้นก็สามารถปลดศาสตราได้ โห แม่สาวบ้านนอกที่ไหนเนี่ย เอลซ่าก็ได้เปลี่ยนศาสตราอีกครั้ง แต่ก็ยังเหมือนเดิมครับ ศัตรูก็สามารถปลดศาสตราของเอลซ่าได้อยู่ดี มาที่จูเบียกับเกรเนี่ย ตอนนี้ทั้งสองคนก็เริ่มเอาจริงแล้ว จูเบียเนี่ยใช้น้ำยกสูงขึ้นเพื่อสร้างสะพานให้เกรแช่แข็ง แล้วก็ให้เกรเนี่ยถลายลงมาด้วยความเร็ว แล้วก็ใช้ดาบน้ำแข็งเนี่ยจัดการศัตรู ถ้าอย่างนั้นฉันขอครบต้นครบดอกเลยก็แล้วกัน เอ็กคาลิเบอร์ ตัดภาพมาที่โรงละครเนี่ย ตอนนี้เอลซ่ากับศัตรูก็ยังสู้กันอยู่ แล้วก็ตกมาบนเวที ศัตรูเนี่ยก็เลยพูดว่า ทั้งที่ได้แต่งงานอยู่ใต้สิริแห่งข้า ยังมีสิ่งใดที่ต้องลังเล หรือเปล่านะ เอลซ่าเนี่ยก็เลยพูดว่า เข้าใจและ เปลี่ยนศาสตรา เอาแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะลงดาบใส่แกเหมือนเค้กแต่งงานให้แยกเป็นสองซีกเลย ประโยคอะไรของเธอเนี่ย นี่แน่ แต่ศาสตราของเอลซ่าเนี่ยก็ไม่ถูกปลด เพราะเอลซ่านั้นมีความปรารถนาที่จะแต่งงานสูงมาก เลยไม่สามารถปลดศาสตราได้ มาที่กาซิลเนี่ย ตอนนี้กาซิลโดนแทงไปลุพรุนเลยครับ แต่ไม่สามารถทำอะไรกาซิลได้ เพราะกาซิลนั้นเป็น Dragon Slayer แห่งเหล็ก ร่างเหล็กไหลของท่านกาซิลผู้นี้ไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอก เดี๋ยวฉันจะสะบั้นให้เกลี้ยงเลย มาที่นัตสึแฮปปี้ โมมอน ก็หนีรอดออกมาได้ และตอนนี้เองครีมก็กำลังจะบวงสรวงเอแคร์แล้วก็จุดไฟเผาเอแคร์ไม่นะเอแคร์เอแคร์ขอบคุณนะนัตสึแฮปปี้บอกแล้วใช่ไหมว่าฉันจะช่วยเอแคร์ให้ได้ จากนั้นเนี่ยโมมอนก็เข้าไปช่วยเอแคร์ในกองไฟ แล้วก็ตัดภาพมาที่ครีม ตอนนี้ครีมนั้นโดนดิสหักหลัง ดิสนั้นแย่งหินวิหกเพลิงมา แล้วก็ทำร้ายครีม จากนี้ข้าจะกลายเป็นราชา ราชาผู้เป็นนิรันดร์ แล้วก็จากนั้นเนี่ยสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มันมีพลังเป็นอย่างมาก มันทำลายภูเขาภายในพริบตาเดียว จากนั้นเอแคร์ก็หนีรอดมาได้ แล้วก็โมมอน ก็ได้สละชีวิตไป พวกเราจะหยุดเจ้านั่นเอง ลุยกันเลยแฮปปี้ นี่แน่ Ice Cannon มังกรคำราม Water Slicer ทุกคนเนี่ยต่างก็รุมโจมตีมัน แต่มันก็ไม่ได้ผล ตัดภาพมาที่มาสเตอร์มาคารอสเนี่ย ตอนนี้ได้เอาลูกธนูที่สามารถปราบสัตว์ประหลาดวิหกเพลิงนั้นได้มาให้เอลซ่า ตัดภาพมาที่นัตสึเนี่ย ตอนนี้นัตสึก็กำลังสู้กับดิสอยู่อย่างสูสี นี่แน่หมัดมังกรเพลิง มาที่ลูซี่ ตอนนี้กำลังพาเอแคร์ออกห่างจากที่นั่น แต่ด้วยการทำลายของวิหกเพลิงทำให้พื้นดินเนี่ยได้แยกเป็นสองส่วน แล้วก็ทำให้เอแคร์กับลูซี่เนี่ยได้ตกลงไป ทันใดนั้นเองโจรสลัดกีดที่อยู่ตอนต้นเรื่องก็มาช่วยลูซี่กับเอแคร์กีดเนี่ยได้พูดว่าเจอกันอีกแล้วนะแม่สาวน้อย ลูซี่เนี่ยก็เลยพูดว่านายมาทำอะไรที่นี่ กีดก็เลยพูดว่าฉันน่ะเป็นโจรกระจอกกระจอก ถ้าตอนนั้นน่ะเธอจับฉันไป ตอนนี้เธอก็อาจจะซีมงเท่งเลยก็ได้ ฉันไปก่อนนะ สักวันน่ะมาใช้หนี้แทนด้วยล่ะ ไปนะ แล้วก็มาที่การต่อสู้ของนัตสึกับดิสเนี่ย ตอนนี้กำลังต่อสู้กันอย่างเมามัน ว่าเธอก็เป็นพวกพ้องเหมือนกัน จากนั้นเนี่ยเอแคร์ก็ล้มลง ทันใดนั้นเองมาสเตอร์มาคารอสก็มาโผล่ที่หน้าเอแคร์กับลูซี่ มาสเตอร์เนี่ยก็เลยพูดว่าเป็นความจริงใช่ไหมท่านเอแคร์จากนั้นเนี่ยเอแคร์ก็เลยพูดว่าแม้จะมีวิธีผนึกมัน แต่มันก็ไม่มีชาออกคีอยู่แล้ว มาสเตอร์เนี่ยก็เลยพูดว่าเราจะไม่ผนึกมัน แต่เราจะทำลายมันเลย พวกเราจะใช้ศรปราบมารที่พ่อของท่านได้ทำไว้ปราบมัน เมื่อยิงศรปราบมารวิหกเพลิงมันก็จะสลาย แต่ว่าคนที่เคยดื่มเลือดวิหกเพลิงเนี่ยมันก็จะสลายไปด้วย ถ้าฉันให้สัญญาณเอลซ่าก็จะแผลงศรทันที ฉันขอรับบาปทั้งหมดนี้ไว้เอง ตัดภาพมาที่เอลซ่า ตอนนี้เอลซ่าก็กำลังเตรียมยิงศรปราบมาร ตัดภาพมาที่ลูซี่เนี่ย ลูซี่ก็เลยพูดว่าเอลซ่าไม่มีทางทำหรอก มาสเตอร์เนี่ยก็เลยพูดว่าฉันไม่ได้เล่ารายละเอียดให้เอลซ่าฟัง ลูซี่เนี่ยก็เลยพูดว่าไม่นะ หยุดนะ มาสเตอร์ เอแคร์เนี่ยก็เลยพูดว่าดีแล้วล่ะลูซี่ ฉันก็มีชีวิตมาตั้งสี่ร้อยปีแล้ว ไม่ต้องการชีวิตที่จะเป็นนิรันดร์อีกแล้วล่ะ ความเป็นนิรันดร์ที่แท้จริงนั้น ก็คือความทรงจำที่อยู่ร่วมกับผู้อื่น ทั้งเรื่องของแฟรี่เทล เรื่องของลูซี่ ฉันจะไม่มีวันลืม ขอบคุณนะ ไม่นะเอแคร์ ไม่นะ จากนั้นเนี่ยเอลซ่าก็แผลงศรไป ไม่นะ แต่ลูกศรเนี่ยก็ปักไม่ลึกพอ ทำให้นัตสึเนี่ยเข้ามาช่วยดันลูกศร จนทำให้วิหกเพลิงเนี่ยสลายไป ดีจริงๆที่ได้พบเธอ ลูซี่ ไม่นะ เอแคร์ อย่าจากฉันไป ไม่นะ ลูซี่ ฉันจะไม่ลืมเธอตลอดไป ไม่นะ ขอบคุณนะ นัตสึ ลูซี่กำลังเสียใจอยู่ ฝากเด็กคนนั้นด้วยล่ะ งั้นพวกเราไปก่อนนะ ขอบคุณมาก ชาวแฟรี่เทลทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเอแคร์กับโมมอนจากไปแล้ว ทุกคนก็เศร้าเสียใจกัน ขอบคุณอีกครั้งนะ แฟรี่เทล จากนั้นเนี่ยนัตสึก็เดินเข้ามาหาลูซี่ที่กำลังร้องไห้อยู่ ลูซี่เนี่ยก็เลยพูดว่า นัตสึ เวทมนต์เป็นสิ่งดีงามหรือสิ่งชั่วร้ายกันหรอ จะดีก็ได้หรือจะชั่วก็ยอม แต่อยากได้เวทช่วยหยุดน้ำตาที จากนั้นเนี่ยลูซี่ก็เข้าไปกอดนัตสึแล้วก็ร้องไห้หนักมาก นัตสึเนี่ยก็เลยพูดว่า แต่สุดท้ายเอแคก็หัวเราะนะ ไม่เป็นไรนะ ยังมีพวกเราอยู่นี่ จากนั้นก็จบครับ